คลิปที่สองหลังจากเราวาดการ์ตูนแบบตุ๊กตาหัวไม้ขีดไปแล้วเราทำรูปเต็มตัวคราวนี้เราลองมาฝึก ทำวาดรูปคนต่อเนื่องดูนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ยางลบไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นการวาดแบบสดๆแล้วก็เราต้องใช้วิธีคิดจินตนาการหาช่องว่างให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับโดยการ ต่อภาพออกไปเป็นตัวคนต่างๆจะเป็นลีลาหรือเป็นท่าทางลักษณะยังไงก็ได้นะครับ ฝึกบ่อยๆก็เดี๋ยวจะคล่องเองนะครับตอนนี้คุณครูก็ ทำให้พวกเราดูกันนะครับ โดยการลากเส้นโดยเราใช้ความคิด ซะก่อนว่าจะออกท่าทางยังไง ในในภาพนี้เป็นการวาดแบบ ออก ออกแนวทางแบบ ง่ายๆไม่ได้เอายากเป็นท่าทางแบบส่วนใหญ่จะเป็นกางแขนกางขา จะเป็นกางแขนกางขาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ดูพื้นที่ตรงที่เป็นแขนเราก็เอาขาเนี่ยเข้าไปต่อ พยายามทำพื้นที่ว่างให้เหลือน้อยที่สุด ก็จะมีบางจังหวะคุณครูก็ชะงักเหมือนกันบางทีก็เราก็ไม่ได้ วาดรูปบ่อยก็เลยจะให้พวกเราเนี่ยไปลองทำดูนะครับตรงไหนมีช่องว่าง ตรงไหนที่มีช่องว่างเราก็ เติมเข้าไปเลย ในกระดาษ จะเป็น เอ สี่ กระดาษแผ่นเล็กหรือกระดาษแผ่นใหญ่ จะใช้ดินสอ ร่างภาพหรือจะใช้ดินสอ ดับเบิล เอ หรือดินสอ เอช บี ก็ได้นะครับหรือก็ใช้เมจิก เราจะสามารถเอาสีน้ำหรือสี ไม้เนี่ยลงพื้นฐานลงพื้นไปก่อนก็ได้แล้วเราก็เอา แล้วก็เอาขีดเส้นอ่าขีดเส้นเข้าไปนะครับเป็นท่าทางต่างๆสนุกดีนะครับ ก็ทำแบบต่อเนื่องเข้าไปก็แล้วกันก็สามารถเอาไปฝึกฝนได้ สังเกตดูมีทั้งท่านั่งท่ายืน ทั้งจะเป็นนั่งเป็นยืนเป็นตีลังกาเป็นยิมนาสติกเป็น ยืดแข้งยืดขา ตรงไหนมีพื้นที่เหลือเราก็ค่อยๆเติมเข้าไปจะเป็นยกมือไหว้ จะเป็นยกมือไหว้เป็นการกราบคานแยกขาฉีกขา ดีใจ กระโดดปรบมืออาจจะใช้ลีลาของกีฬามาใช้ก็ได้นะครับโดยการเติมอุปกรณ์เข้าไป ต่างๆอันนี้ก็วาด ลงไปเลยโดยที่ค่อยๆคิดเอาไม่ต้อง ไม่ต้องไปใช้ยางลบ ทำภาพให้ออก ตอนนี้เราก็เติมเข้าไปตอนนี้ใกล้ที่จะเต็มพื้นที่แล้ว อันนี้เด็กๆสามารถฝึกซ้อมได้นะครับผู้ใหญ่ก็ฝึกซ้อมได้นะครับ ก็เอาไปลองฝึกซ้อมลองดูนะครับตอนนี้ก็ภาพเต็มแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับเอาละเอาไปโชว์ที่บ้านก็ได้สวยงามมากนะครับสวัสดีครับ